ในขณะที่ คือตอนนี้เนี่ยนอกจากที่หาดใหญ่สงขลาแล้วเนี่ยนะครับหลายจังหวัดเลยนะครับก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นะครับสถานการณ์น้ำท่วมหนักเนี่ยนะครับ เทศบาลเมืองสุไหงโกลกได้แจ้งประชาชนอพยพด่วนน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่นะครับโดย เพจของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับก็ได้โพสต์ข้อมูลบอกว่าสุไหงโกลกแจ้งเตือนอพยพด่วนเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำสุไหงโกลกรีบอพยพทันทีเพื่อความปลอดภัยของท่านและครอบครัว ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่สามารถอพยพได้เองสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทีมพร้อมสนับสนุนเต็มกำลังนะครับแล้วก็ให้ เบอร์สายด่วนน้ำท่วมของทาง เทศบาลเอาไว้ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งว่าปริมาณน้ำจาก บูเกตา และแว้งสูงมากชุมชนริมแม่น้ำโกลกติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมอพยพด้วยนะครับการติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เป็นทางการนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จำเป็นมากนะฮะ